เอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลย อ่ะ เอาชนะชอนมูกึมที่ขนาดพวกเรารวมพลังกันยังสู้เขาไม่ได้เลยเฮ้ยเมื่อ14 วันก่อน เจ้าหมอนั่นยังดูเหมือนคนไม่มีกำลังภายในเลยนี่นาเฮ้ย เราจะทำยังไงดี
เฮ้ย พวกเจ้า ก็อยากจะลองดูด้วยไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นทำไม ก็พาเจ้านี่กลับไปได้แล้ว
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างขอรับคุณชาย เดี๋ยวข้าจะช่วยเอง
ไม่ใช่แค่พลังอย่างเดียว แต่ถ้าเราได้อำนาจมาเป็นของเราด้วยแล้วก็ทุกคนจะเชื่อฟังเราเหมือนเจ้าหมอนี่หรือเปล่านะ
เอ้ยปล่อยข้าข้าเดินกลับเองได้ เอ้ยแต่ว่าคุณชาย เจ้า ทำไมไม่จัดการกับข้าล่ะ เรื่องมันจะได้จบจบไปสักที
ถ้าการทดสอบระดับที่สองไม่ใช่การทดสอบเป็นกลุ่มแล้วก็ ข้าคงจะทุบหัวเจ้า ให้แตกเป็นเสี่ยงๆไปแล้วล่ะ
เอ้ยทำเป็นคนดีทำเป็นพูดดี เจ้าเลือดชั้นต่ำ
ถ้าเจ้ายังพูดจาส่งเดชไม่หยุดแล้วก็ข้าจะบีบเจ้าให้เละคามือเหมือนลูกไก่เลย
เอ้ยถ้าแน่จริง เจ้าก็ทำดูสิเจ้าคนชั้นต่ำ
ลุกขึ้นเองยังไม่ได้ ยังจะมาทำเป็นปากดีอยู่ได้
เฮ้ย ว่าไงนะ เจ้าคนชั้นต่ำ
เฮ้ย ไปละเชิญเจ้าพูดต่อไปเถอะ
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าคนชั้นต่ำ
เมื่อกี้มันอันตรายมาก ถ้าไม่ได้นาโนช่วยเอาไว้แล้วก็ เราคงแพ้อย่างแน่นอน ถึงเราจะเป็นคนที่เรียนวรยุทธ์ได้รวดเร็วกว่าผู้ใด แต่ก็ไม่ควรประมาท กับคำว่าประสบการณ์สินะ ถึงเราจะเรียนรู้กระบวนท่าของเพลงดาบระบำผีเสื้อครบถ้วนแล้ว แต่ก็ ยังเป็นเหมือนท่านอาจารย์ไม่ได้หรอก ถ้าอยากถึงขั้นระดับเซียนก็ต้องพึ่งพากำลังภายในและประสบการณ์ แต่ว่า พรรคใหญ่ทั้งหกพรรคคงไม่มีทางปล่อยให้เราทำแบบนั้นได้แน่ เราต้อง รู้วิธีการใช้งาน ในสิ่งที่เรามีอยู่ให้ดีที่สุดเสียก่อน นาโน
ค่ะ นายท่าน
ตอนนี้ข้าใช้ความสามารถที่เจ้ามีไปมากน้อยเพียงใดกัน
ดำเนินการตรวจสอบบันทึกของผู้ใช้งาน ปัจจุบันนายท่านใช้ประโยชน์จากนาโนแมชชีนไป 3%
ฮะ 3%
ใช่แล้ว ใช้ไปใน3 ส่วน 100ไงคะ
เพิ่งจะใช้ไปแค่นี้เองนะเหรอ
จากบันทึกไม่พบผู้ใช้งานที่เคยใช้นาโนแมชชีนเกินกว่า 30% เลย
แสดงว่ามันยังมีความสามารถอื่นที่ข้าสามารถใช้ได้นอกเหนือจากนี้อย่างนั้นสินะ นาโน เจ้าบอกข้าอย่างละเอียดว่าเจ้าสามารถทำอะไรได้บ้าง
ดำเนินการส่งข้อมูลคู่มือนาโนแมชชีนรุ่นที่ 7 โดยตรงเข้าสู่สมองของผู้ใช้ ต้องการรับหรือไม่
แน่นอน ส่งมาเลยนาโน
และเพื่อความเข้าใจถึงเนื้อหาคู่มือได้อย่างละเอียด จึงต้องทำการเสริมโปรแกรมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเข้าไปด้วย ต้องการหรือไม่
เจ้าหมายถึงคำพูดแปลกๆที่เจ้าใช้พูดบ่อยๆนั่นหรือ
ใช่แล้ว
ส่งมาเลย
ดำเนินการส่งคู่มือนาโนแมชชีนรุ่นที่ 7 โดยละเอียด พร้อมกับความสามารถทางด้านภาษา เสร็จสิ้นการส่งข้อมูล
ปริมาณข้อมูลมีมากกว่าตอนที่ส่งความสามารถปกติเสียอีก แต่ก็รู้สึกมึนๆเล็กน้อย ไม่ถึงกับอาเจียนสินะ ดี ค้นหาความสามารถ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เจ้าทำได้งั้นเหรอ ความสามารถในการซิมูเลชันฝึกซ้อมกับคนอื่น ซ้ำไปซ้ำมาในโลกแห่งความเป็นจริงเสมือน หากมีสิ่งนี้ ข้าก็สามารถเสริมสร้างประสบการณ์ที่ขาดหายไปได้
การซิมูเลชันจำเป็นต้องใช้ข้อมูลที่วิเคราะห์การเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้แล้วค่ะ
แล้วชอนมูคึมที่ข้าสู้เมื่อกี้ล่ะทำได้หรือไม่
ข้อมูลที่วิเคราะห์อาจไม่เพียงพอ แต่ข้าสามารถสร้างอวตารซิมูเลชันจากการบันทึกการต่อสู้ของนายท่านได้ค่ะ
น่าเสียดายที่อาจจะมีข้อมูลไม่เพียงพอ แต่ก็มาลองดูตอนนี้เลยดีกว่า ที่นี่น่าจะเหมาะสม ดูเหมือนจะเป็นที่ที่ปลอดคนดี
ปรับการมองเห็นของผู้ใช้งานเข้าสู่โหมดความจริงเสมือน
โอ้ นี่คืออวตารแห่งโลกความเป็นจริงเสมือนงั้นเหรอข้าเห็นคนเดียวใช่หรือไม่
ทำการปรับแก้ไขข้อมูล simulation ก่อนการเปิดใช้อวตาร กรุณาปรับเปอร์เซ็นต์ผลกระทบจากอวตารที่ส่งผลต่อผู้ใช้ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ผลกระทบงั้นเหรอ
หมายถึงอัตราผลกระทบตอนที่ถูกโจมตีจากอวตารเลือก 100% หากต้องการให้ทุกสิ่งเหมือนจริง หากต้องการให้เบากว่านั้นสามารถปรับลดได้ตามใจ
งั้นเหรอ งั้นข้าขอเลือก 100% เลยแล้วกัน
ดำเนินการ simulation โดยมีอัตราผลกระทบที่ 100% นี่เจ้าเลือดชั้นต่ำเข้ามาได้เลย
ทำไมใน simulation ต้องมีคำพูดเฮงซวยแบบนี้ด้วยวะ แบบนี้ก็ดีเลย เมื่อกี้ข้ายังอัดมันไม่สะใจเลย เพราะว่ามีการทดสอบที่สองอยู่ ในเมื่อเจ้านี่เป็นอวตารงั้นข้าก็สามารถขยี้เจ้านี่ได้ตามที่ต้องการเลยสินะ
เฮ้ยถ้าเจ้าไม่เข้ามาแล้วก็ข้าจะเข้าไปเองนั่นนะ
หมัดสยบมารกระบวนท่าที่ห้าพลังโจมตีเร็วเสือคำรามสร้างขึ้นมาได้เสมือนจริงจริงๆได้เหมือนกับตัวมันเองเลย
เฮ้ยคิดว่าข้าจะหลงกลการโจมตีกระจอกกระจอกของเจ้างั้นหรือ
ทำไมข้าถึงรู้สึกเจ็บปวดขนาดนี้
นาโนเมชีนภายในร่างกายได้สร้างผลกระทบเทียบเท่าอาการบาดเจ็บที่ท่านได้รับเมื่อครู่ ต้องการปรับลดอัตราผลกระทบใหม่หรือไม่
เฮ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องดำเนินการต่อเท่าเดิมได้เลย
เฮ้ยเป็นไง เจ้าเลือดชั้นต่ำเข้ามาได้เลย
บัดซบ ไอ้เจ้าอวตารนาโน ตอนนี้เวลาเท่าใดแล้ว
เป็นช่วงเวลายามสองแล้วค่ะ
ยามสองคือช่วงเวลาตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับ เฮ้ยบ้าจริง สู้กับมันนับ 15 ครั้ง แต่ดันเอาชนะมันได้แค่ครั้งสุดท้ายครั้งเดียว ตอนที่สู้กับมันครั้งแรก การต่อสู้จบลงที่กระบวนท่าที่ห้าเรายังป้องกันได้ แต่ไม่เต็มที่โดนมันโจมตีที่ลำตัวอย่างเดียว ว่าอย่าว่าแต่จะบทขยี้มันเลย ขนาดสู้กับอวตารยังเอาชนะไม่ได้เลย ถ้าต้องการต่อสู้กับชอนมูกึมจริงๆ มีหวังต้องพ่ายแพ้อย่างน่าสมเพชแน่ๆ
ยิ่งสะสมประสบการณ์มากเพียงใด ความสามารถก็ยิ่งทวีคูณเพิ่มมากขึ้น ในทุกๆครั้งที่ฝึกซ้อมซ้ำไปซ้ำมา พบว่าการเคลื่อนไหวของนายท่านมีการเปลี่ยนแปลง และพบอัตราการใช้กระบวนท่าเพลงดาบระบำสีเสื้อได้อย่างเหมาะสมยิ่งขึ้น
แล้วยังไงล่ะ ข้าทำได้เพียงแค่ใช้สามกระบวนท่ากับเคล็ดลับพื้นฐานซ้ำไปซ้ำมา แต่ก็เอาชนะมันได้แค่ครั้งเดียว คอยดูเถอะ ภายใน1 สัปดาห์ข้าจะเอาชนะมัน อวตารของชอนมูกึมได้อย่างสบายสบายเลย ที่พักศิษย์ของสำนักพักหมาที่ของเราอยู่ตรงไหนนะ ข้าก็แค่เอาชนะผู้ท้าชิงตำแหน่งประมุขน้อยได้แค่คนเดียว แต่ทุกคนกลับหลีกทางให้ข้าเลยงั้นเหรอ คุณชาย ที่ของคุณชายอยู่ทางนี้ขอรับ หืม งั้นหรือ
เฮ้ยเดี๋ยวนอะไรกัน เฮ้ยเจ้านั่นมันทำบ้าอะไร
ท่าทางของเจ้าดูแตกต่างจากตอนก่อนหน้านี้มากเลยนะ เจ้าหวังอะไรจากข้าอยู่หรือเปล่า เอ้ย ข้าถูกชอนมูกึมทิ้ง แล้วก็ไม่มีทางให้ไปอีกแล้ว ชีวิตข้าไม่ว่ายังไงก็ต้องตายอยู่แล้ว ข้าขอเดิมพัน ข้าหมายเลข 23 ฮยองบง ขอยกคุณชายชอนยออุนเป็นนายของข้าขอรับ